สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya ฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อไปนะฮะจะมีคอนเทนต์ดีๆให้ท่านทุกคนได้ชมนะฮะ วันนี้นะฮะวันนี้ผมจะมาอัปเดตนิดหนึ่งนะฮะว่าเรามีรถอะไรเข้ามั่งฮะวันนี้ผมได้คันนี้เลยฮะนี่คันนี้เลย Honda Jazz นะฮะปีศูนย์เก้าคันนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง วี เทค ฮะตัวอะไรป่ะตัว S ฮะตัว ตัวโลนะฮะตัวโลแต่ว่ามันได้สีอะไรป่ะได้สีขาวคันนี้ฮะผมจะเอามาตัดให้กับทุกคนเอาไปทำกินฮะมาตัดให้กับทุกคนให้เอาไปทำกำไรต่อคันนี้ราคาพิเศษเลยอ่ะวันนี้ได้คันนี้มานะนี่ ได้อะไรมาป่ะนี่ได้ บี เอ็ม ตัวนี้นะฮะ บี เอ็ม Series สาม ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ขอไว้ก่อนนะฮะขอไว้ขับเล่นๆก่อนเพราะว่าอะไรป่ะคันนี้เป็นรถช่าง เจ้าของรถเขานะเป็นรถเอ่อเป็นเจ้าของอู่นะฮะเป็นรถช่างคือเขาเก็บงานมาเรียบร้อยสมบูรณ์ฮะแต่ว่ารถคันนี้ติดแก๊สมานะ ติดแก๊สมาแต่ว่าผมชอบนะฮะคือทั้งแก๊สทั้งน้ำมันมันใช้ได้แล้วมันอะไรป่ะ มันประหยัดน้ำมันตัวนี้ฮะประหยัดการเดินทางฮะเวลาผมขับรถไปไปดูรถนะฮะเวลาเราไปซื้อรถอะไรเงี้ยฮะไปดูรถไกลๆเราก็สามารถเปิดแก๊สได้นะฮะ คือถามว่าแก๊สน่ากลัวไหม ผมว่าถ้าเกิดว่าเราดูแลดีฮะไม่ไม่ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะฮะก็ถือว่า safe นะฮะประหยัดน้ำมันฮะคันนี้นะฮะ ซี เอ็กซ์ ทรี ยังอยู่นะฮะผมยังไม่ได้ขายฮะคันนี้ฮะ ก็ ดูฮะขี้นกขี้นกนะฮะเต็มเลยฮะขี้นกแบบ จอดไว้เฉยๆไม่ได้ขับเลยนะฮะคันนี้นะฮะนี่มีคันนี้นะฮะคันนี้ไอ้คันนี้ Honda Jazz เดี๋ยวเดี๋ยวมาครับนี่คันนี้นี้คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะฮะคันนี้นะฮะ อีซู สี่ประตูตัวนี้สีน้ำเงินแต่งสวยนะครับรถเดิมสภาพสวยกริบเลยนะฮะตัวนี้ครั้งที่แล้วรีวิวไปก็ปรับราคาลงนิดหนึ่งนะฮะปรับราคาลงไปที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงฮะเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะนี่มาดูนี่เลย รถคันนี้นะฮะ ยังไม่ได้ขายและคิดว่าจะไม่ขายนะคันนี้คันนี้รถคุณปู่นะฮะเห็นไหมครับรถคุณปู่คันนี้นะฮะเป็นรถยุคคุณปู่เลยคันนี้คันนี้กำลังจะให้ช่างเอ่อเอ่อเหมือนแบบ เหมือนแบบ คือรถคันนี้มันใช้แต่แก๊สนะเพราะว่า ปั๊มติดมันน่าจะเสียผมก็เลยให้ช่างนะฮะให้ช่างเอ่อ เอ่อซ่อมบำรุงให้แล้วก็ อยากจะทำให้มันดีๆนะครับเพราะว่าจะได้แบบ เอาไปขับไปไหนมาไหนจะได้แบบไม่ต้องใช้แก๊สอย่างเดียวนะครับแก๊สก็ถือว่ายังวิ่งได้นะฮะถือว่ายังโอเคนะ เนี่ยฮะสภาพ ผมถามว่าสภาพรถคันนี้มันหายากนะเป็นรถคุณปู่นะหายากเดี๋ยวผมมารีวิวนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะผมจะลองขับให้ดูแต่คันนี้สตาร์ทติดนะ ถือว่ายังขับได้นะทุกวันนี้ผมยังยังขับอยู่เลยนะฮะผมก็ยังเอาขับไปบ้างแต่ว่าวันนี้ผมเอามาจอดเพราะว่า เอามาให้ช่างเขาเอ่อ ซ่อมบำรุงหน่อยนะฮะท่อก็ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าท่อมันตันนะฮะเพราะว่ามันเหมือนรถมันเก่านะฮะมันผุแล้ว แล้วก็พวกระบบนงระบบน้ำก็เดี๋ยวให้ช่างดูแลหน่อยอ่ะวันนี้มาดูคันนี้เลย คันนี้ Honda Jazz นะฮะคันนี้ Honda Jazz ปี ศูนย์เก้า คันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ทุกคนว่ารถคันนี้มีเก็บงานกี่ชิ้นนะฮะรถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับรถบ้านซึ่งซื้อจากชาวบ้านเลยนะฮะแล้วก็จะขายแบบชาวบ้านเหมือนกันฮะราคาไม่ใช่ราคารถเต็นท์ฮะแต่ถ้าเกิดแบบราคาผมผมบอกเลยนะราคาคันนี้นะฮะ ถ้าผมให้ทุกคนไปอ่ะทุกคนสามารถเอาไปเก็บงานได้ต้นทุนที่ถูกฮะ สามารถที่จะเอาไปขายต่อก็ได้กำไรด้วยฮะเอามาดูคันนี้เลยฮะคันนี้มีเก็บงานอยู่ที่ตรงนี้ฮะ มีกันชนหน้าเห็นไหมครับกันชนหน้าจะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะฮะนี่กันชนหน้าจะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะฮะถ้าเกิดพูดถึงนะฮะเก็บไปชิ้นหนึ่งเลยคันนี้เก็บไปชิ้นหนึ่งเลยนะฮะ ฝากระโปรงโอเคฮะฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงต้องเก็บไหมอาจจะต้องเก็บนะเพราะว่ามันจะมีสีมันจะแบบ สีมันจะด้านๆสักนิดหนึ่งนะฮะขัดก็อาจจะถ้าเกิดว่าคนไม่ซีเรียสนะฮะขัดเอาก็ได้นะครับคันนี้นะฮะนี่ พูดถึงนะฮะไฟไฟหน้าฮะโอเคครับผมขัดมาแล้วนะครับ นี่ไฟหน้าขัดมาแล้วนะครับก็ อ่าอาจจะเก็บกันชนหน้านะฮะ เดี๋ยวดูยางให้ยางก็ถือว่าโอเคนะฮะยางก็ถือว่าโอเคฮะแม็กก็ถือว่าสวยแม็กอันนี้นะฮะลงมานะครับอ่าจริงๆแล้วขอบของเขานะ Honda Jazz ตัวนี้นะฮะถ้าพูดถึงนะฮะ แม็กของเขาจะเป็นขอบสิบห้าแต่ว่านี่เจ้าของเขาลงมาขอบสิบเจ็ดนะฮะถือว่าถามว่าสวยไหมก็โอเคนะสวยนะแต่ว่าถ้าให้พูดถึงนะฮะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราจะใช้รถให้ขับนิ่มนิดหนึ่งนะครับผมขอบสิบห้ายังจะโอเคกว่านะฮะ คันนี้ถือว่าขอบสิบเจ็ดนะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะถือว่า มันถือว่ารถแต่งนะฮะสวยดีนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันแล้วแต่คนที่ชอบนะฮะ อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้คือไม่ต้องเก็บงานนะอ่ามาดูตรงนี้เลยครับมาดูตรงนี้เลย เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มา เอ็ม ที Auto Car นะครับ ก็จะเจอรถจอดไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราก็มีการแบบเหมือนเปิดซ่อมซ่อมพวกฟอร์ดนะอย่างคันนี้นะฮะคันนี้ก็เพิ่งส่งมานะฮะใครที่มาที่นี่ซอยทุ่งกลมตั้นหมันถ้าเกิดมาอะไรก็มาปรึกษาช่างได้นะครับอ่ะมานี้เลยครับมาดูนี้ต่อเลยโปรโมทให้นิดหนึ่งโปรโมทให้ช่างนิดหนึ่งอ่า นี่คันนี้ถือว่าโอเคไม่ต้องเก็บงานนะหลังคานะครับหลังคาถือว่า หลังคาก็ถือโอเคนะ เอามาดูข้างหลังเลยครับมาดูข้างหลังเลย ข้างหลังตัวนี้ถือว่า ฝาท้ายไม่ต้องเก็บนะ มันจะมีตรงนี้นิดหนึ่งครับ ถามว่าต้องเก็บไหม ผมว่าถ้าเกิดไม่ซีเรียสไม่ต้องเก็บก็ได้ครับมันจะมีเม็ดหินนิดหนึ่งนะฮะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่า คือถ้าเกิดเต็นท์เอาไปขายเป็นแบบสไตล์รถบ้านฮะก็คือว่า ขัดขัดสีพอครับขัดสีพออ่ะมาดูฝั่งนี้เลยฮะ อ่าฝั่งนี้ก็ต้องเก็บนะฮะฝั่งนี้ก็เก็บนิดหนึ่งเก็บแค่จุดเดียวนะฮะเนี่ยตัวนี้ นี่เก็บจุดนี้มันจะมีรอยเหมือนรอยขีดหลักยิ้มนะฮะนิดหนึ่ง อ่าแล้วก็มีตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะต้องเก็บนะครับนี่ แต่ถ้าพูดถึงไม่ต้องเก็บก็ได้นะมันก็ไม่มีอะไรฮะขัดเอาก็ได้นะตัวนี้นะ อ่า มาดูนี่เลยครับมาดูห้องเครื่องเลย มาดูห้องเครื่องว่าห้องเครื่องนะครับ ว่าห้องเครื่องเอ่อรถคันนี้เดิมป่ะ อ่าคันนี้ผมผ่านการเช็คมาแล้วนะว่ารถคันนี้เดิมอ่ะมาดูจริงๆครับมาดูอีกทีนะว่ารถคันนี้ผมพูดอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่าว่ารถคันนี้ผมโม้ผมโกหกป่ะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนได้ดูเลยฮะอ่ามานี่เลย อ่ามาดูนี่เลยครับมาดูนี่เลย มาดูพร้อมๆกันนะฮะว่ารถคันนี้เดิมไหมฮะ เรื่องราคานะเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีนะฮะห้องเครื่องถือว่าโอเคนะสวยนะฮะ ถือว่า น้ำมงน้ำมันไม่มีเยิ้มนะฮะเห็นไหมครับอ่ามาดูนี่เลย มาดูตรงนี้เลยฮะนี่มาดูแก้มตรงนี้เลยฮะ จับดูเลยฮะจับดูจับดูถ้าเกิดว่าบาดบาดนะฮะมันบาดมันคมนะฮะถ้ามันคมคมนะ มันเปลี่ยนมานะแก้มตรงนี้ดูสังเกตนะฮะนี่ อันนี้ไม่บาดไม่คมนะฮะแล้วน็อตไม่ขยับด้วย ได้เดิมนะฮะคันนี้นะฮะนี่ มาดูฝากระโปรงหน่อยฮะมาดูฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงตรงนี้ได้ฝากระโปรงเดิมนะครับได้ฝากระโปรงเดิมนะสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับนี่สติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะฮะแต่ว่า รถมีการถอดน็อตมานะฮะมีการถอดน็อตมาแล้วสังเกตเลยครับสังเกตว่าเอ้รถคันนี้มันถอดน็อตมาทำไม มันถอดน็อตเพื่ออะไร อาจจะโดนชนหน้ามาหรือยังไงฮะเรามาสังเกตคานหน้าตรงนี้ มาสังเกตเลยฮะ สังเกตตรงไหนไหมฮะผมจะบอกให้สังเกตตรงนี้นะฮะคานหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการชนมามันต้องซ่อมแน่นอนนะมาดูวงกลมตัวนี้ฮะรถทุกคันมันจะมีวงกลมถ้าเกิดวงกลมมันสวยนะฮะนี่ไล่มาเลยฮะวงกลมมันสวยแสดงว่ารถมันเดิมแต่มันมีการเออมีการเก็บสีมาแล้วมีการเก็บงานมาบ้างแล้วฮะ ถือว่าวงกลมยังสวยนะนี่ มาดูประตูแล้วก็แล้วก็แล้วก็กดดูเลยฮะเนี่ยกดดูเลย กดดูฝากระโปรงฮะกาวเนี่ยที่เขาหยอดมาหรือเปล่าครับถ้าเกิดแข็งแข็งนะครับถ้าเกิดแข็งแข็งหยอดมาใหม่นะฮะแต่ถ้าเกิดนิ่มนิ่ม นิ่มถ้าเกิดนิ่มนิ่มมากไปเขาหยอดมาใหม่เหมือนกันฮะมันแล้วแต่ช่างนะแต่ถ้าเกิดว่ากดเข้าไปแล้วมันคืนตัวนะฮะแสดงว่าเดิมนะครับคันนี้ อันนี้ได้ฝากระโปรงเดิมนะได้เดิมนะฮะมาดูฝั่งนี้เลยฮะมาดูแก้มฝั่งนี้เลย นี่มาดูแก้มฝั่งนี้เลยจับดูเหมือนกันฮะจับดูนะฮะถ้าเกิดมันคมมันบาดมือนะฮะแสดงว่า แก้มฝั่งนี้ต้องเปลี่ยนมาแต่ว่าลองจับดูอย่างนี้ฮะ นี่ ได้เดิมนะไม่บาดไม่คมนะฮะถือว่าไม่บาดมือนะฮะ ดูก่อนฮะ น้ำมันถ้าเกิดเป็นห้องเครื่องตัวนี้ฮะน้ำมันยังไม่มีเยิ้มนะ แต่มันจะมี เยิ้มเยิ้มใต้ล่างนิดนึงนะฮะนี่นิดนึงนะครับ ผมว่าน่าจะมีประเก็นอะไรสักอย่างหนึ่งต้องเอาไป ต้องเอาไปดูแลอีกนิดนึงนะครับนี่หมายเลขเครื่องนะครับดูไม่ยากเลย Honda Jazz City ดูไม่ยากเลยฮะ Honda Honda Jazz นะครับ Honda Jazz City เอฟ ดี ครับ เอฟ บี นะครับ หมายเลขเครื่องจะอยู่ข้างหน้าเลยนะฮะสังเกตดูเลยฮะถ้าเกิดว่าเลขเครื่องสวยๆนะครับเลขเครื่องสวยๆไม่มีการตอกมานะฮะจะดูได้ง่ายนะฮะถ้าเกิดมีการตอกมาดูตัวที่ตัวเลขนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขอ่ะ ไม่ค่อยสวยแสดงว่าตอกมาสังเกตนะฮะเวลาซื้อรถยนต์สองนะฮะต้องดูไว้นิดหนึ่งรู้ไว้มั่งก็ดีฮะถ้าเกิดไม่รู้เลยเนี่ยฮะมันก็จะเป็นมันจะเสียเปรียบกับอ่าไม่ว่าจะ เต็นท์รถหรือแต่ละฮะแต่อย่าว่าแต่เต็นท์รถนะฮะบางทีเราไปซื้อรถชาวบ้านนะฮะชาวบ้านบางคนก็ยังทำนะฮะทำเพื่อที่จะเอามาขายนะครับก็ พูดง่ายถ้าเกิดเรารู้บ้างก็ดีรู้ละรู้เราถ้าเกิดเรารู้บ้างเราจะได้ไม่ต้องถูกหลอกนะฮะนะฟังเสียงเครื่องดีกว่า ถ้าจากการนะฮะถ้าจากการที่ให้ผมมองเอ่อมองตีรวมๆนะครับผมมองว่ารถคันนี้เครื่องยังนิ่งอยู่ฮะรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับ อ่าถ้าถามว่ากลัวไหมรถติดแก๊สผมไม่กลัวนะฮะมันผมกลัวที่ราคามากกว่านะครับอย่างรถคันนี้นะฮะเห็นไหมครับสังเกตไหมฮะเครื่องยังนิ่งอยู่เลยนะฮะเครื่องนิ่งมากถือว่าสมบูรณ์นะฮะ อ่ะมาดูตรงนี้นะครับดึงดูเลยฮะถ้าเกิดว่าเราดึงเราดึงดูตรงที่วัดน้ำมันเครื่องแล้วถ้าเกิดว่ามันมันมีไอมันมีไอหรือมันพ่นมานะฮะหรือว่ามีไอพ่นมาหรือน้ำมันเครื่องมันพ่นขึ้นมาแสดงว่าเครื่องหลวมนะครับต้อง ตีเลยครับตีการซ่อมเครื่องเลยถ้าเกิดว่าเครื่องเนี่ย ถ้าเกิดว่าเครื่องเนี่ยมันมีการสั่นฮะสังเกตง่ายๆครับ สังเกตเบื้องต้นนะฮะสังเกตที่หัวเทียนครับให้ช่างดูที่หัวเทียนหรือคอยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสองอันนี้ได้การซ่อมหรือว่าเปลี่ยนไปแล้วมันยังไม่หายแสดงว่า วาล์วนะครับต้องต้องไปซ่อมวาล์วนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์นะโอเคนะ ซุ้มเสริมเดิมหมดเลยนะฮะซุ้มเดิมนะฮะนะซุ้มเดิมนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดู body ข้างหลังดีกว่า อ่ามานี้เลยครับมานี้เลย มาฝั่งนี้เลยฮะมาฝั่งนี้เลย อ่ะมาดูฝั่งนี้เลยนะฮะมาดูฝั่งนี้เลย นี่เดี๋ยวผมดึงให้ดูครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบสวยนะฮะเห็นไหมครับนี่ ไม่มีการตัดต่อไม่มีการเชื่อมนะครับรถไม่เคยจมน้ำนะฮะ แต่รถอาจจะมีเก็บงานนิดหน่อยนะครับริ้วรอยนะครับ นี่ ถือว่าโอเคเลยนะคันนี้นะฮะถือว่าใช้ได้เลยมาดูประตูเลยครับ มาดูประตูฝั่งนี้เลยมาดูประตูฝั่งนี้เลยฮะประตูฝั่งนี้นะฮะ นี่ยังได้เดิมอยู่นะครับได้เดิมอยู่ นี่เดิมไม่เดิมดูฮะกดดูฮะแล้วก็สังเกตตรงกาวดูฮะนี่ นี่สังเกตตรงกาวดูฮะดูไม่ยากครับอ่า มาดูฝั่งนี้เลย นี่เดี๋ยวผมดึงให้ดูเลยฮะ นี่ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับเม็ดอาร์ตสวยนะครับ ได้เดิมนะฮะคันนี้ได้เดิมนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับคันนี้ รถรถที่แบบว่าผมผมว่ารถคันรุ่นนี้นะฮะเป็นรถที่ยอดนิยมนะฮะ อ่ะมาดูประตูฝั่งนี้เลย ประตูฝั่งนี้นะครับ ประตูฝั่งนี้ก็เดิมนะนี่ นี่ นี่ประตูฝั่งนี้มาดูประตูฝั่งนี้เดิมนะ ได้เดิมแต่ว่ามันมีการติดสติ๊กเกอร์มาทำไมก็ไม่รู้นะไม่เข้าใจ นี่สติ๊กเกอร์เขาติดมานะ สติ๊กเกอร์ก็ติดมา มาดูข้างหลังเลยครับมาดูข้างหลังเลย อ่ามาดูข้างหลังตัวนี้เลยฮะข้างหลังตัวนี้ โอ้คันนี้ก็ได้เดิมนะเห็นไหมครับ เนี่ย ท้ายท้ายเส้นสวยนะฮะดูตามเส้นเลยตามร่องเลยนะฮะเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดรถโดนมานะฮะดูไม่ยากนะครับถ้าเกิดรถรถรถชนมาเนี่ยตรงนี้จะต้องหายไปนะฮะจะต้องมีการเก็บงานมาฮะ ฝากระโปรงเดิมนะฮะสังเกตตรงไหนปะ จริงๆแล้วดูไม่ยากนะครับจริงๆแล้วดูไม่ยากถ้าเกิดฝากระโปรงเดิมนะฮะ นี่สังเกตตรงตัวหัวน็อตเลย ถ้าเกิดน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับแสดงว่า เดิมหมดเลยนะฮะนี่ นี่ดูนี่เลยนี่เดิมนะครับแล้วมาดูนี่ฮะมาดูมาดูท้ายตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ ท้ายนะฮะเห็นไหมครับนี่ นี่ยังได้เดิมอยู่นะฮะยังได้ความความเดิมอยู่นะฮะเห็นไหมฮะเส้น แล้วที่สังเกตนะฮะที่สำคัญนะฮะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่า ดูข้างบนเดิมแล้วนะครับ ดูข้างบนเดิมแล้วเราอย่าลืมนะฮะอย่าพลาดนะฮะต้องดูข้างล่างนะฮะบางทีรถมันโดนช้อนก้นมานี่มาดูคันนี้ คลิปทุกคลิปนะฮะที่ผมบอกนะครับ นี่ สังเกตเลยฮะเห็นไหมครับนี่กาวนะฮะดูท่วงกาวตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ บางทีรถมันโดนช้อนก้นมานะฮะแต่ข้างบนมันได้เดิมนะนี่ อันนี้มันได้สวยนะ กาวกาวโรงงานยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะ แต่กุญแจแม่แรงไม่เห็นนะครับไม่มีนะครับ เดี๋ยวดูให้อีกทีหนึ่ง โอ้ไม่น่าจะมีแม่แรงนะครับอ่ะ ก็เอาไปเก็บงานเอาครับเอาไปเก็บงานเอาแล้วก็เอาไปทำกำไรเอาคันนี้นะฮะผมตัดให้ราคาเงินสดนะคันนี้นะ เอามาดูฝั่งนี้เลย นี่ นี่มาดูฝั่งนี้เลยฮะเห็นไหมครับ นี่ได้เม็ดอาร์ตเดิมนะ ถ้าไม่มั่นใจดึงดูไปเลยฮะดึงดูให้สุดเลยนี่ ดึงดูไปเลยฮะเห็นไหมครับดึงดูไปเลยนะฮะ ถ้าเกิดไม่มั่นใจนะบางทีบางครั้งนะฮะรถมันโดนเบียดประตูมาฮะแต่ว่ารถโดนนะฮะมันดูไม่ยากครับรถโดนครับ นี่ สติกเกอร์ยังอยู่นะสติกเกอร์ยังอยู่นะฮะสติกเกอร์นะครับ นี่มาดูฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้เหมือนกันนะฮะฝั่งนี้จับดูนะฮะ รถรถรถนะฮะถ้าดูนะฮะต้องดูสองข้างให้มันเท่ากันนะครับ นี่ มันจะคล้ายๆกันนะฮะฝั่งนี้ได้เดิมนะ เดิมนะครับ นี่ มาดูฝั่งนี้เลยครับ นี่ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตเดิมสวยนะครับโรงงานนะครับนี่ ดึงดูไปเลยฮะดึงดูไปเลยถ้าไม่มั่นใจครับ นี่ไม่มีการตัดต่อไม่มีการเชื่อมนะครับไม่มี รถไม่เคยอุบัติเหตุครับรถคันนี้นะครับ นี่แล้วสังเกตตรงไหนปะครับสังเกต สังเกตตามซอกตรงนี้ฮะเห็นไหมครับสังเกตตามซอกนะฮะเห็นไหมครับสังเกตตามซอกเลยถ้าเกิดว่ารถมันโดนมาตรงนี้ก็ต้องซ่อมมาสังเกตนะตัวหนังสือยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับ ได้สภาพเดิมอยู่นะฮะมาดูประตูฝั่งนี้เลย นี่ ดึงดูประตูเลยฮะนี่ นี่จับดูเลยฮะจิกไปดูเลยเนี่ยประตูฝั่งนี้ก็เดิมนะรถรุ่นนี้นะครับพลาดไม่ได้เลย รถรุ่นนี้นะฮะจะมีตั้งแต่ซิตี้พวกตระกูล Honda นะครับเพจเขาจะอยู่ตรงนี้นะนี่ นี่ฮะสังเกตไหมครับเพจนะครับ นี่เพจจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายมือนะฮะ แล้วน็อตน็อตประตูก็ไม่เคยขยับนะ สวยนะฮะคันนี้สวย ถือว่าได้รถสวยอยู่ครับ สวยไม่สวยตรงไหนครับ ไม่ได้ว่าสวย รถสวยไม่สวยดูตรงไหนปะมันได้รถเดิมครับ แต่ถ้าเกิดว่าสภาพภายนอกเนี่ย เราสามารถเก็บเก็บงานได้ เราสามารถไปตกแต่งได้ แต่ที่สำคัญฮะ ภาษี ภาษี ยี่สิบหก มีนา หกสิบห้า นะครับ คันนี้ผมต่อมาแล้ว เพราะว่ารถเอ่อผมซื้อจากเจ้าของรถนะฮะ ภาษีขาดปีหนึ่ง ผมถือว่าผมไปต่อมาแล้ว เพราะว่าเผื่อได้เอาไปขับ เอาไปใช้บ้างครับคันนี้นะฮะ อ่ามาดูนี่เลยฮะ มาดูภายในเลย มาดูภายในฮะ ภายในตัวนี้เป็นเบาะเบาะสีดำนะ ตัวนี้เป็นเบาะสีดำนะฮะ คอนโซล คอนโซลหน้าสวยมากนะครับ คอนโซลหน้าถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเลยคอนโซลหน้า แล้วรถรถรุ่นนี้มันจะเป็นเบาะผ้านะ เนี่ยตัวนี้เป็นเบาะหนังนะ ก็ถือว่าทำได้สวยนะครับ นี่มาดูข้างหลังเลย นี่ มาดูข้างหลังเลยฮะ ข้างหลังก็ถือว่าโอเคนะ เห็นไหมครับ ข้างหลังก็ถือว่าสวยนะ อ่า เป็นรถ แฮชแบ็กนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่ารถคันนี้รุ่นนี้นะครับ คนใช้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมดูไมล์ให้ดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวมาดูไมล์ให้ ไมล์ตัวนี้เป็นไมล์แท้นะฮะ เพราะว่าซื้อมาจากเจ้าของเองเลยฮะ ซื้อมาเองเลยนะ ไมล์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบนะฮะ คันนี้นะฮะ อืม ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวผมดูไอ้นี่ให้ ดูระบบแอร์ให้ อ้าว แอร์ตัวนี้เย็นนะฮะ แอร์ตัวนี้เย็นนะครับ ในพวงมาลัยเขาจะใส่ตัวนี้มาฮะ พวงมาลัยถ้าเป็นของเขาเองก็น่าจะร่อนๆนะฮะ นิดนึงนะครับ ก็ใส่ตัวรองมานะฮะ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นนะครับ อ่า เครื่องเสียงติดนะ เครื่องเสียงติดนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวมาเช็คเกียร์ดีกว่าฮะ เช็คเกียร์นิดหนึ่ง โอเคครับผมครับ เดี๋ยวเรามาเช็คระบบเกียร์นะฮะว่ารถคันนี้ จริงๆรถพวกนี้นะฮะต้องระวังเลย เพราะอะไรปะ เพราะว่ารถเริ่มรถมันปีมันเก่านะฮะ แต่ว่ารถมันได้ยังยังได้ความนิยมอยู่นะฮะ เพราะว่ามันเป็นรถเอ่อค่อนข้างจะ เอ่อเป็นรถตลาดที่คนหาใช้เยอะนะฮะ แล้วอะไรปะเป็นรถที่หายากด้วยคันนี้นะฮะ รถจะถามว่ารถเยอะแยะไหมเยอะแยะไหมฮะ แต่ว่าถามว่า ราคาครับ ราคามันอาจจะกระโดดสูงขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมมาเช็คเกียร์ให้ดีกว่าครับว่ารถคันนี้โอเคไหมเกียร์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ตัวนี้ตอนนี้ผมไปตัว R นะฮะ ตัว R ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วระบบเครื่องก็ไม่มีกระตุกนะฮะ ถือว่า โอเคเลยนะครับ ใช้ได้อยู่ อ่ะผมไปตัว D นะฮะ ตัว D ถือว่าโอเคนะฮะ ไม่มีกระตุกนะฮะ ถือว่าโอเคครับ รถคันนี้ถือว่าโอเคผ่านครับ ลงมาคุยนี่เลย อ่ะเดี๋ยวผมมาสรุปราคาให้ด้วยครับ คันนี้นะฮะ ถ้าเกิดรวมๆแล้วก็ถือว่ามีเสน่ห์นะ แต่แต่ถามว่ามันก็จะต้องมีเก็บงานตรงนี้นะฮะ มีเก็บงานบ้างฮะ แต่ว่ามันจะมีช่วงล่าง เวลาขับนะฮะ ช่วงล่างมันจะเหมือนประมาณ อาจจะเป็นลูกยางโช้คนะฮะมันจะมีกึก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 นิดหนึ่งนะฮะ แต่ถามว่าไม่น่าเกลียดนะฮะ ตัวนี้ผมตัดให้เลย ตัวนี้ผมขอขายเงินสดนะ ตัวนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดผมขี้เกียจเก็บงานนะ ผมขี้เกียจเก็บงาน ถ้าเกิดเก็บงานแล้วมัน มันเหมือนมัน มันใช้เวลานาน แต่ว่าผมตัดให้พ่อค้าดีกว่า ตัดให้กับลูกค้าคนที่พร้อมๆนะฮะเอาไปใช้หรือเอาไปขายต่อก็ได้นะ ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าตามโชว์รูมตามเต็นท์เก็บงานเรียบร้อย ขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพันฮะตัวนี้นะ แต่วันนี้นะฮะผมปรับราคาลงเพราะว่ารถไม่ได้เก็บงานครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เก็บงานอย่างนี้เอาไปที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าถูกนะคันนี้นะ มันได้ปี ศูนย์เก้า นะฮะคันนี้นะฮะ ถือว่าโอเคนะฮะดูดูดูทรงก่อนดูทรงก่อนสวยปะ ถือว่าสวยนะ ถือว่าโอเคเลยนะ เป็นรถที่ยอดนิยมนะฮะเห็นไหมครับ ได้สีขาวด้วย ปกติแล้วรถมันจะมีสีดำส่วนมากนะครับ แต่ว่าคันนี้มันได้สีขาว เอาไปเก็บงานนิดหน่อยเอาไปขายได้กำไรเลยคันนี้ ผมเชื่อว่าคันนี้ถ้าเกิดว่าใครเอาไปเนี่ยได้กำไรแน่นอนนะฮะคันนี้นะฮะ ช่วงนี้นะช่วงที่ผมไม่ได้ลองรถให้ทุกคนได้ชมนะ เพราะปกติแล้วถ้าผมรีวิวนะส่วนมากผมจะลองให้ทุกคนได้ชมว่าช่วงล่างระบบเกียร์ระบบอะไรดีไหมฮะ แต่ว่าคันนี้ผมลองมาแล้วนะฮะก็มีช่วงล่างนะครับ ก็ช่วงนี้นะฮะเว้นระยะห่างนิดนึงนะฮะก็มารีวิวให้ประมาณนี้นะครับ ก็มือกล้องเขาก็ใส่แมสนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ก็คือ ก็เว้นระยะห่างนิดนึงแต่ว่าผมก็ไม่ได้เข้าไปขับให้ทุกคนได้ชมนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์นะกด subscribe ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคันใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ขอบคุณมากทุกคน สวัสดีครับ